ทุกคนต่อ อี พี นี้นะคะ เอ่อ คลิปมันอยู่ไปเองอีกแล้ว อืม ก็จะเป็นครีม โลชั่น น้ำหอม อะไรอย่างนี้ เป็น เป็นโลชั่นน้ำหอมนะคะ เออ อันนี้มีโบ มีที่คาดผม มียาง มีตุ๊กตา มีที่คาดผมที่มีมดติด เพราะว่าแม่ ไอ้นี่ ฉีดยาฆ่ามดแล้วมันตกลงมาใส่ไม่เป็นไรทุกคนค่อยปัดก็ได้ อันนี้เป็นทิชชู่กองใหญ่มาก นี่ก็เป็นแบบอันนี้เนาะ เป็นที่คาดผม อันนี้เป็นหมวกอาบน้ำ อันนี้หมวกตอนสระผมเสร็จ แล้วก็จะครอบเอาไว้ไม่ให้แบบพอปล่อยอะไรอย่างเงี้ย พอเราพอทาแป้งหลังใช่ปะ มันก็จะเปียก แล้วทีนี้มันรู้สึกไม่โอเค เพราะว่าตัวเราต้องลื่นทั้งตัว อืม และชั้นที่สองนะคะ ชั้นที่สองก็คือ ยางนะคะ เป็นยางแบบนี้เลย ก็มีกิ๊บลงมา เป็นยางแบบนี้ มีข้อมืออะไรนู่นนี่นั่น ก็ถือว่าเก็บของน้อยนะ เพราะว่าของมันมาอยู่ตรงนี้หมดแล้ว อันนี้เป็นน้ำหอม น้ำหอมสองอันนี้ เป็น อันนี้เป็นอายไลเนอร์ อันนี้เป็นโบ เดี๋ยวเขาเก็บโบกันนะทุกคน โอเคทุกคนเราเก็บโบเสร็จแล้วนะ อืม ประมาณนี้ แบบนี้เลย อ่ะ นี่ก็เป็นแบบ อันนี้มันเรียกว่าอะไร มันเรียกว่าอะไร เราลืมละ เนี่ยทุกคนเป็นอย่างเงี้ย เราลืมละ มันคืออะไร อันนี้ขลุ่ยหรือเปล่า น่าจะใช่ ของพี่ชายเรา อืม นั่นแหละ ก็จะเป็นผ้าเช็ดตัว อันนี้ อันนี้มันหลุด มันชอบหลุด แม่เราก็เลยเอา เอาอันนี้กับกาวสองหน้ามารวมกัน แล้วเราก็ลอกไอ้นั่นออก ไอ้ที่มันกั้นเอาไว้อะ ที่มันเป็นแผ่นใสๆกั้นไว้ นั่นแหละ แล้วเราก็ลอกออกใช่ปะ แล้วทีนี้เราก็เอาไอ้นี่มาติด แต่มันไม่พออะทุกคน มันยังมีอยู่เลยเนี่ย เหนียวเหนียวอยู่เลยเนี่ย เหนียวอยู่เลย อันนี้ก็เป็นแบบซิงค์ล้างหน้า แอบสกปรก นี่เป็นแบบพวกไอ้นี่ อันนี้เป็นขันกับไซลิง เราชอบทำครัวในห้องน้ำ แล้วก็มีอันนั้นที่ตีฟองกับแป้ง แล้วก็ถังน้ำใหญ่ๆ เวลาน้ำร้อน อันนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ เออ อันนี้เป็นที่ที่เก็บยาสีฟัน อ่ะ สครับ หมวกอาบน้ำแม่มีพัดลมด้วย ไว้แบบเผื่อนั่งเผื่อนั่งขี้แล้วก็มีแบบ เปิดพัดลมอะไรอย่างงี้ อันนี้เป็นไอ้นี่ ที่ฟอกหน้า อืม บ้านเราก็ประมาณนี้นะคะ ก่อนเข้าก็จะมีพรมด้วยสองอัน อันนี้เป็นรองเท้า เวลาอาบน้ำ อืม เราใช้อยู่คนเดียว ส่วนอันนี้เป็นรองเท้าเวลาพื้นเปียก แล้วก็รองเท้าเปียก จะได้ใส่อันนี้เข้าไป แล้วมีน้องหมาบล็อกบล็อก แบบนี้ ก็จะ มีอันนี้ชามหมา และเป็นโต๊ะ โอเค บ้านเราก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย